ประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาเร่งแจ้งประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะคนที่อาศัยใกล้เคียงกับศาลากลางจังหวัดสงขลาในรัศมี สอง กิโลเมตรนะคะจะได้ไม่เกิดความตื่นตระหนกเพราะว่าในช่วงบ่าย ก็คือ สิบสามนาฬิกาวันนี้ล่ะค่ะทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ทดสอบระบบเตือนภัยในระบบ CellBroadcast ซึ่งก็จะมีศูนย์กลางการทดสอบที่ห้องประชุมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสงขลาวันนี้มีเจ้าหน้าที่และผู้ใช้บริการในศาลากลางจังหวัดมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนค่ะ
น่าจะได้รับสัญญาณประมาณสักรัศมีสองกิโลเมตรนะครับน่าจะรับสัญญาณแจ้งเตือนซึ่งจะเป็น มีเสียงนะครับเสียงมันจะดังกรี๊ดคล้ายๆกับเสียง นาฬิกาปลุกนะครับจะดังอยู่ ระยะเวลาประมาณ แปดถึงสิบ วินาที นะครับและจะมีข้อความว่าการแจ้งการทดสอบการแจ้งเตือน จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โปรดอย่าตื่นตระหนก
ต้องเน้นย้ำว่าอย่าตื่นตระหนกนะคะแต่ว่าข้อความที่ปรากฏเนี่ยก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันว่านี่คือการซ้อมนะคะทางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาก็บอกว่าพอทดสอบระบบเสร็จแล้วก็จะมีการประเมินและสรุปผลกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งการแจ้งเตือนด้วยระบบ CellBroadcast จะแจ้งในเหตุกรณีสาธารณภัยที่รุนแรงอย่างเช่นสภาพอากาศมีพายุมีโรคระบาดมีแผ่นดินไหวอันนี้สามารถเตือนได้อย่างรวดเร็วซึ่งก็จะแตกต่างจากการแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส ที่จะมีข้อจำกัดเพราะถ้าเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส เนี่ยค่ะส่งได้ครั้งละ สองแสน เลขหมายเท่านั้น ยอมรับว่าระบบ CellBroadcast โทรศัพท์ที่สามารถรับการแจ้งเตือนได้จะต้องใช้ระบบปฏิบัติการทั้ง iOS และ Android ในเวอร์ชันสูงซึ่งนี่เป็นข้อจำกัดใครที่โทรศัพท์รองรับก็สามารถที่จะ อัปเดตระบบปฏิบัติการเพื่อรองรับการแจ้งเตือนผ่าน CellBroadcast ได้ค่ะ